Welcome back to Sqortcars วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับหนึ่งในรถที่ถูกขนานนามว่าเป็นตำนานของอุตสาหกรรมยานยนต์อเมริกัน รถที่มีทั้งความหรูหราความสปอร์ต และความคลาสสิกที่ไม่เคยจางหายไปจากความทรงจำของแฟนแฟนรถทั่วโลก นั่นก็คือ Ford Thunderbird รถที่ถูกสร้างขึ้นมาตั้งแต่ยุคกลางศตวรรษที่ ยี่สิบ และยังคงเป็นชื่อที่สะท้อนภาพลักษณ์ความภูมิใจของ Ford ได้เป็นอย่างดีสำหรับวันนี้เราจะมาเจาะลึกทั้งในด้านดีไซน์ภายนอก ภายในห้องโดยสารสมรรถนะการขับขี่และแน่นอนเรื่องราคาที่หลายคนอยากรู้ เพื่อให้คุณได้เห็นภาพชัดเจนที่สุดว่ารถรุ่นนี้มีเสน่ห์อะไรที่ทำให้มันยังคงอยู่ในใจของใครหลายๆ คนมาจนถึงทุกวันนี้ เริ่มจากการพูดถึงตัวตนของ Ford Thunderbird กันก่อนรถรุ่นนี้เปิดตัวครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า ในฐานะ Personal Luxury Car หรือรถสปอร์ตที่เน้นความหรูหรามากกว่าการเป็น Muscle Car ที่เน้นความแรงเพียงอย่างเดียว Ford ต้องการสร้างรถที่ตอบโจทย์ลูกค้า ซึ่งมองหาความพิเศษเหนือระดับ ไม่ใช่แค่ความเร็วแต่รวมถึงความสะดวกสบาย ความหรูหราและความโดดเด่นที่แตกต่าง Thunderbird จึงเป็นมากกว่ารถยนต์แต่มันคือสัญลักษณ์ของสไตล์และรสนิยมที่เหนือชั้น และตลอดช่วงเวลาที่ผลิตมันก็ผ่านการพัฒนามาแล้วหลายเจเนอเรชันแต่ละยุคมีเอกลักษณ์ในแบบของตัวเอง เมื่อเรามองไปที่ดีไซน์ภายนอกของ Ford Thunderbird จะเห็นได้ทันทีว่านี่คือรถที่มีเส้นสายการออกแบบที่เป็นเอกลักษณ์ แม้แต่คนที่ไม่ใช่คอรถก็สามารถจดจำมันได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็น รุ่นแรกในยุค ห้าสิบ เอส โดดเด่นด้วยบอดี้แบบโรดสเตอร์ สอง ประตูที่ผสมผสานความสปอร์ตเข้ากับความหรูหราได้ลงตัว กระจังหน้าโครเมียมขนาดใหญ่กันชนหน้าหลังที่เน้นความหรูหราแบบอเมริกันคลาสสิก ไฟหน้าทรงกลมคู่และเส้นตัวถังที่โค้งมนดูมีเสน่ห์ในแบบเรโทรส่วนด้านท้ายที่มีครีบเล็กๆ หรือที่เรียกว่า tail fin ก็ช่วยเสริมความสง่างามและสไตล์ที่สอดคล้องกับยุคนั้น เมื่อ Thunderbird ก้าวเข้าสู่ยุค หกสิบ เอส และ เจ็ดสิบ เอส การออกแบบก็เปลี่ยนไปตามเทรนด์ในแต่ละสมัย จากความโค้งมนไปสู่เส้นสายที่คมชัดขึ้น ไฟหน้าแบบซ่อนในบางรุ่นฝากระโปรงหน้ายาวสะท้อนบุคลิกของรถหรูที่มีพลัง แถมยังมีเวอร์ชั่นคูเป้และคอนเวอร์ทิเบิลให้เลือก เพิ่มความพรีเมียมและตัวเลือกสำหรับลูกค้าที่ต้องการความแตกต่าง รุ่นในยุค แปดสิบ เอส และ เก้าสิบ เอส ก็ปรับดีไซน์ให้ร่วมสมัยมากขึ้น กระจกหน้าเอียงลาดตัวถังดูทันสมัยขึ้นแต่ยังคงเอกลักษณ์ของ Thunderbird เอาไว้อย่างครบถ้วนและเมื่อถึงยุค Return ในช่วงต้น สองพัน เอส Ford ก็ตัดสินใจหยิบแรงบันดาลใจจากรุ่นคลาสสิกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า มาปรับใหม่ให้ดูโมเดิร์นขึ้นเป็นการผสมผสานอดีตกับปัจจุบันอย่างลงตัว สิ่งที่ทำให้ Thunderbird ดูโดดเด่นตลอดทุกยุคคือสัดส่วนของตัวถังที่ให้ความรู้สึกยาวและกว้าง ฝากระโปรงหน้ายาวห้องโดยสารสั้นและด้านท้ายที่ลงตัวสื่อถึงความหรูหราสปอร์ตในสไตล์อเมริกันแท้ๆไม่ว่าจะเป็นสีสันที่โดดเด่น ซึ่งฟอร์ดมักจะเลือกใช้โทนที่สดใสเช่นแดงขาวฟ้าอ่อนหรือสีคลาสสิกอย่างดำและเงินทุกอย่างล้วนบ่งบอกถึงการเป็นรถที่ไม่ใช่แค่เครื่องยนต์และตัวถัง แต่มันคือแฟชั่นบนท้องถนน ก้าวเข้าสู่ห้องโดยสารกันบ้างภายในของ Ford Thunderbird ถือเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ที่ทำให้รถรุ่นนี้ถูกจัดอยู่ในหมวด Personal Luxury Car แท้จริงห้องโดยสารของ Thunderbird ถูกออกแบบมาเพื่อผู้ขับขี่และผู้โดยสารที่ต้องการประสบการณ์เหนือกว่ารถทั่วไป เบาะนั่งถูกหุ้มด้วยวัสดุเกรดพรีเมียม ไม่ว่าจะเป็นหนังแท้ที่นุ่มนวลหรือวัสดุคุณภาพสูงในแต่ละยุค ดีไซน์เบาะให้ความรู้สึกโอบกระชับนั่งสบาย แม้จะขับขี่ระยะไกลก็ไม่รู้สึกเมื่อย แดชบอร์ดของ Thunderbird ในแต่ละเจเนอเรชันก็สะท้อนความล้ำสมัยของยุคที่ผลิต ตั้งแต่ยุค ห้าสิบ เอส ที่เน้นโครเมียมและมาตรวัดทรงกลมสุดคลาสสิก ไปจนถึงยุค เจ็ดสิบ เอส และ แปดสิบ เอส ที่มีการนำเทคโนโลยีใหม่ๆ เช่นเข็มไมล์ดิจิทัล หรือระบบเครื่องเสียงติดรถที่ทันสมัยในเวลานั้นมาใช้ รุ่น Return ในช่วงปี สองพัน เอส ภายในยังได้รับแรงบันดาลใจจากดีไซน์คลาสสิก แต่เสริมด้วยฟีเจอร์ใหม่ๆ เช่นระบบปรับอากาศอัตโนมัติ ระบบควบคุมความบันเทิง และความสะดวกสบายที่ตอบโจทย์ผู้ใช้สมัยใหม่ นอกจากนี้ Thunderbird ยังให้ความสำคัญกับความเงียบภายในห้องโดยสาร การเก็บเสียงจากภายนอกทำได้ดีให้ความรู้สึกผ่อนคลายเมื่อขับขี่ อีกทั้งการจัดวางอุปกรณ์ต่างๆ ก็ออกแบบมาอย่างมีรสนิยมและใช้งานง่าย ไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชัน คอนโซลกลางที่จัดเรียงปุ่มควบคุมอย่างลงตัว ไปจนถึงการตกแต่งที่ใช้วัสดุโครเมียมหรือสีทูโทน ทำให้ห้องโดยสารไม่ใช่เพียงพื้นที่ขับขี่ แต่เป็นพื้นที่ที่สะท้อนรสนิยมของเจ้าของรถ เมื่อพูดถึงสมรรถนะ Thunderbird ก็ไม่เคยทำให้ผิดหวังแม้จะถูกจัดให้อยู่ในหมวดรถหรูมากกว่ารถแข่ง แต่ฟอร์ดก็ไม่ลืมที่จะใส่ขุมพลังที่น่าประทับใจให้กับรถรุ่นนี้ ในยุคแรก Thunderbird มาพร้อมเครื่องยนต์ วี แปด ที่ให้พละกำลังเพียงพอสำหรับการขับขี่ที่นุ่มนวลและมั่นใจ ต่อมาในเจเนอเรชันถัดๆมาฟอร์ดได้เพิ่มทางเลือกของเครื่องยนต์ที่ทรงพลังยิ่งขึ้น ตั้งแต่ วี แปด ขนาดใหญ่ไปจนถึง วี หก เทอร์โบในบางรุ่นสมรรถนะการเร่งความเร็วสูงสุดและการตอบสนองของเกียร์ก็ถูกพัฒนาให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาดในแต่ละยุค ช่วงล่างของ Thunderbird ก็ได้รับการปรับแต่งให้เหมาะกับการขับขี่ที่หรูหราและมั่นคง ไม่ได้เน้นความแข็งกระด้างแบบรถแข่ง แต่เน้นความนุ่มนวลควบคุมง่าย และมั่นใจเมื่อต้องเดินทางไกลพวงมาลัยมีความแม่นยำระบบเบรกให้ความมั่นใจและการทรงตัวในความเร็วสูงก็ยังคงเสถียร Thunderbird จึงถูกมองว่าเป็นรถที่ขับแล้วให้ความรู้สึกพิเศษ ทั้งสบายและมีพลังในเวลาเดียวกัน มาถึงเรื่องราคากันบ้าง Thunderbird ในช่วงเวลาที่เปิดตัวนั้นจัดอยู่ในกลุ่มรถหรู ราคาสูงกว่ารถทั่วไปของ Ford อย่างชัดเจน เพราะถูกวางตัวให้เป็นรถสำหรับคนที่ต้องการความแตกต่าง ปัจจุบันราคาของ Thunderbird แตกต่างกันไปตามปีที่ผลิตและสภาพของรถ ถ้าเป็นรุ่นคลาสสิกในยุค ห้าสิบ เอส หรือ หกสิบ เอส ที่ยังคงสภาพดีหรือผ่านการบูรณะอย่างพิถีพิถัน ราคาสามารถทะยานไปถึงหลักแสนดอลลาร์สหรัฐ หรือหลายล้านบาทไทยได้เลยเนื่องจากถูกมองว่าเป็นรถสะสมหายาก ส่วนรุ่นในยุค แปดสิบ เอส หรือ เก้าสิบ เอส ราคาจะจับต้องได้มากกว่า แต่ก็ยังคงมูลค่าในฐานะรถตำนานของ Ford สำหรับรุ่น Return ในปี สองพัน เอส ราคามือสองในตลาดปัจจุบันก็ยังอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงเมื่อเทียบกับรถทั่วไป เพราะมันไม่ได้เป็นเพียงแค่รถยนต์ แต่เป็นชิ้นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ยานยนต์อเมริกัน สิ่งที่ทำให้ Ford Thunderbird มีเสน่ห์มากคือมันเป็นรถที่ผสมผสานความหรูหรา ความสปอร์ตและความคลาสสิกเข้าไว้ด้วยกันในแบบที่หาไม่ได้ง่ายๆ Thunderbird ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อทุกคนแต่ถูกสร้างมาเพื่อคนที่ต้องการความแตกต่าง ต้องการความพิเศษ และต้องการรถที่สะท้อนรสนิยมอันเหนือชั้น ดังนั้นไม่ว่าคุณจะเป็นนักสะสมรถคลาสสิก หรือคนที่กำลังมองหารถหรูที่มีเอกลักษณ์ Ford Thunderbird ก็คือหนึ่งในตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้าม เพราะมันไม่ใช่เพียงแค่พาหนะแต่คือเรื่องราวความทรงจำและสัญลักษณ์ของยุคสมัยที่ยังคงถูกเล่าขานต่อมาจนถึงปัจจุบัน และนี่คือสิ่งที่ทำให้ Thunderbird ยังคงอยู่ในใจคนรักรถทั่วโลกเสมาอามา